สวัสดีค่ะ มิวนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรค เอช เอ็น พี หรือโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ โดยสาเหตุนะคะอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุที่ได้รับการกระแทกโดยตรงที่บริเวณกระดูกสันหลัง หรืออาจจะเป็นก้มตัวพร้อมกับเอี้ยวตัวยกของหนักนะคะ หรืออาจจะเป็นการเสื่อมสภาพของกระดูกสันหลังจากการใช้งานซ้ำๆค่ะ รวมถึงการนั่งทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ โดยสาเหตุดังกล่าวนะคะ ส่งผลทำให้เกิดการแตกของหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะ และทำให้น้ำในหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนออกมาทับเส้นประสาทได้ค่ะ จากรูปนะคะก็จะเห็นได้ว่าปกติคนเราเนี่ยมีหมอนรองกระดูกที่ค่อนข้างเรียบและบางหนาอย่างนี้เนาะ ทีนี้เมื่อเกิดการปิ้นของหมอนรองกระดูกอะค่ะ ส่งผลทำให้กดทับเส้นประสาทที่บริเวณด้านหลัง ซึ่งเส้นประสาทบริเวณตรงนี้ค่ะ ไปเลี้ยงที่บริเวณขา อาจทำให้คนไข้มีอาการปวดชาร้าวลงขาได้ การรักษาทางกายภาพบำบัดนะคะ ตัวแรกก็คือจะมีในเรื่องของการดึงหลังค่ะ เพื่อเพิ่มช่องว่างของตัวหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะ ที่สองก็คือจะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ ที่จะลดการอักเสบของเส้นประสาท รวมถึงการคลายกล้ามเนื้อรอบๆข้อต่อค่ะ และที่สามนะคะ ก็จะเป็นตัว High Power Laser ค่ะ ที่จะช่วยเร่งในส่วนของการซ่อมแซมบริเวณหมอนรองกระดูกสันหลังค่ะ